คดีทุจริตชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดกระบี่ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษความเสียหายเบื้องต้นนั้นประมาณ300ล้านบาทแต่เชื่อว่าความเสียหายน่าจะมากกว่านั้น กรมสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่ตรวจค้นทั้งหมด 11 จุดเพื่อที่จัดหาหลักฐานต่างๆเชื่อมโยงกับสิ่งที่อดีตผู้บริหารของสหกรณ์นั้นได้มีการยักยอกและมีการทุจริตออกไปจากสหกรณ์เพื่อที่จะติดตามเงินกลับมาคืนให้กับสมาชิก เพื่อที่ว่าจะตรวจค้นหาหลักฐานและเอกสารต่างๆที่อดีตของผู้บริหารสหกรณ์นั้นได้มีการยักยอกเงินไปจากสหกรณ์เชื่อว่าตัวเลขนั้นน่าจะหลักหมื่นล้านบาท ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะให้การดำเนินการการบริหารสหกรณ์แห่งนี้ดำเนินการต่อไปได้และมีรายได้กลับเข้ามาชดใช้แก่สมาชิกของสหกรณ์นับหมื่นคนครับ สืบเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทิน ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่รับเรื่องร้องทุกข์จากสมาชิกสหกรณ์เครือข่ายชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดเมื่อปลายปี 2564 ต่อมารัฐมนตรียุติธรรมสั่งการให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ดำเนินการสืบสวนสอบสวนจนพบการกระทำความผิดของอดีตผู้บริหาร ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดจึงเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อรับเป็นคดีพิเศษ ภายหลังจากคณะกรรมการคดีพิเศษมีมติให้กรณีการทุจริตและยักยอกทรัพย์ในชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดเป็นคดีพิเศษ ตามมาตรา 21 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พุทธศักราช 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นคดีพิเศษที่ 215/2565 อธิบดี DSI แต่งตั้งรองอธิบดี DSI พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน โดยมีคณะพนักงานสอบสวนรวม 31 ราย
เรื่องชุมนุมสหกรณ์กระบี่เนี่ย ในชั้นเนี่ยเราเพิ่ง ได้เสนอท่านอธิบดีขออนุมัติรับเป็นคดีพิเศษนะครับมีการสืบสวนมาระยะหนึ่งนะครับของคดีชุมนุมสหกรณ์กระบี่ ก็มีมูลค่าความเสียหายเนี่ย หลายร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็เนื่องจากเรื่องนี้เป็นชุมนุมสหกรณ์สมาชิกเนี่ยผมว่าหลายหมื่นคนหรืออาจจะถึงแสนคนนะครับเพราะเป็นการชุมนุมของสหกรณ์ขณะนี้เรา ท่านอธิบดีอนุมัติ ให้รับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่าง ลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานในเบื้องต้นที่เราเสนอขอรับเป็นคดีพิเศษในความเสียหายประมาณเกือบ400 ล้านนะครับแต่ว่าถ้าสอบสวนไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีความเสียหายมากกว่านี้ ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีความเสียหายเท่าไหร่ครับ
จากการสืบสวนสอบสวนพบพฤติกรรมของอดีตผู้บริหารชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่ที่เอื้อประโยชน์พวกพ้อง มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของนายทะเบียนสหกรณ์ อันเป็นเหตุให้ชุมนุมสหกรณ์ขาดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ ทำให้ต้องหยุดกิจการชั่วคราว และมีการเลิกจ้างพนักงานเกิดความเสียหายจำนวนมาก ผู้บริหารบางรายผูกขาดในการขนย้ายน้ำมันปาล์มบางรายมีการปล่อยสินเชื่อผิดวิสัยของการทำธุรกิจโดยทั่วไป บางรายมีพฤติกรรมไปจัดตั้งบริษัทเพื่อมาซื้อกิจการโรงกลั่นน้ำมันของชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่ ส่อทุจริตตั้งแต่การซื้อที่ดินในการตั้งโรงงานในราคาที่สูงเกินจริง และมีพฤติกรรมเปิดโอกาสให้มีการฮั้วในการก่อสร้างโรงงานสาขาคลองท่อม น่าเชื่อว่ามีสถาบันการเงินที่ร่วมทุจริตด้วย เนื่องจากมีการปล่อยกู้ 100% พฤติกรรมทั้งหมดนี้สร้างความเสียหายให้แก่สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดทั้งสิ้น 16,260 ครอบครัว และสมาชิกสหกรณ์เครือข่ายอีก 34 สหกรณ์ รวมจำนวน 36,872 ครอบครัว
พฤติการเนี่ย เท่าที่ ดูเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีความต่างไปจากสหกรณ์สโมสรรถไฟอยู่บ้าง คือเป็นในลักษณะ ทุจริตเชิงนโยบาย คือผู้บริหารเนี่ยมีการอนุมัติเงิน หรืออนุมัติ โครงการต่างๆเนี่ยไปเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องนะครับ เช่นการซื้อราคาปาล์มเนี่ยก็ซื้อปาล์มคุณภาพไม่ดีแต่ซื้อในราคาที่เป็นคุณภาพดีเนี่ยก็เท่ากับเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเป็นการว่าจ้างกับขนส่งที่มีสายสัมพันธ์หรือมีพวกพ้องของกรรมการขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับมันกว่าจะพบความผิดเนี่ยมันจะมีระยะเวลาเนื่องจากว่าผู้บริหารเนี่ยนั่งบริหารอยู่แล้วก็คล้ายๆนั่งทับความผิดกับตัวเองอยู่ กว่าความผิดจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้อง พ้นจากตำแหน่งไปก่อน ก็ถึงจะพบการกระทำความผิด
จากพฤติกรรมดังกล่าวเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2542 DSI จึงได้ดำเนินการขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดกระบี่เพื่อเข้าตรวจค้นบ้านพักของอดีตผู้บริหารของชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัด ล่าสุดพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำสั่งการให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังจากศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว กองปฏิบัติการพิเศษและกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค DSI เจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ นำหมายศาลจังหวัดกระบี่เข้าตรวจค้นเป้าหมาย 9 จุดประกอบด้วย 1. บ้านอดีตประธานคณะกรรมการสมคิดพรหมเจริญ 2. บ้านอดีตผู้จัดการใหญ่ประชิดแสงขวัญ 3. บ้านอดีตเลขานุการและคณะกรรมการ ชาติบุญบุญชู 4. บ้านอดีตรองประธานกรรมการและคณะกรรมการสุเทพทองชัย 5. บ้านอดีตผู้ตรวจสอบกิจการอุดมเอียดอ่อน 6. บ้านอดีตคณะกรรมการประยงจินาวงศ์ 7. บ้านอดีตรองประธานกรรมการปกครองชูศรี 8. บ้านอดีตรองประธานกรรมการปราโมทไหมทอง และจุดที่ 9 บ้านอดีตคณะกรรมการสมปองนวลศรี ผลการตรวจค้นพบสมุดบันทึกบัญชีรับจ้างขนส่งน้ำมันปาล์ม และบัญชีขนส่งน้ำมันปาล์ม รายการเสนอราคาขนส่งน้ำมันปาล์มรายงานประจำปีของคณะกรรมการสหกรณ์ในปีที่เกี่ยวข้องกับมูลเหตุคดี เอกสารและข้อมูลที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนหลายรายการ เจ้าหน้าที่ได้ยึดอายัดเพื่อนำมาตรวจสอบและจะเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล นิติบุคคลผู้กระทำความผิด โดยจะมีการขยายผล และเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่กระทบความเสียหายต่อประชาชนและสหกรณ์เป็นวงกว้าง ในกรณีนี้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์วิสิตศรีสุวรรณระบุว่า ปฏิบัติการการตรวจค้นเพื่อค้นหาพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ DSI เป็นความร่วมมือกันในการแก้ปัญหาการทุจริตในสหกรณ์และเป็นกรณีตัวอย่างให้ผู้บริหารสหกรณ์ต่างๆทั่วประเทศพึงสังวรว่าสหกรณ์เป็นของสมาชิก ผู้บริหารสหกรณ์ต้องบริหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อสมาชิก
หลังจากที่ DSI ได้นำหมายศาลจังหวัดกระบี่เข้าตรวจค้นพื้นที่ 9 จุด ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 เจ้าหน้าที่ DSI ได้ทำการตรวจค้นเพิ่มอีก 2 จุด คือบริษัทกระบี่วิเศษน้ำมันปาล์มจำกัด และโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ผู้อำนวยการกองปฏิบัติการพิเศษ พันตำรวจโทจักกฤษวิเศษเขตการ ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ เพื่อสืบสวนสอบสวนและเสนอต่อศาลจังหวัดกระบี่เพื่อขอออกหมายค้น ศาลจังหวัดกระบี่ได้ออกหมายค้นเลขที่ 186/2565 จุดที่ 1 รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ประกอบเผ่าพงศ์ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ตรวจค้นบริษัทกระบี่วิเศษน้ำมันปาล์มจำกัด โดยบริษัทกระบี่วิเศษน้ำมันปาล์มจำกัดซึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มของท่อมน่าจะเป็นการครอบครองหรือการได้มาโดยมิชอบ เนื่องจากโรงงานดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดมาก่อน และผู้บริหารส่วนใหญ่เป็นผู้ที่อดีตเป็นผู้บริหารของชุมนุมสหกรณ์ ทั้งประธาน รองประธาน ผู้จัดการใหญ่ และอดีตที่ปรึกษา อาจจะเข้าข่ายเป็นคณะผู้บริหารเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง จนส่งผลต่อผู้ถือหุ้นสหกรณ์ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มมากกว่า 50,000 รายได้รับความเสียหาย จุดที่ 2 เจ้าหน้าที่ DSI ตรวจค้นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเลขที่ 88 ตำบลคลองท่อม อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ จากการตรวจค้นพบเอกสารพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมาก คณะพนักงานสอบสวนจะพิจารณาสั่งคดีตามพยานหลักฐาน พยานเอกสารและพยานบุคคล และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สมศักดิ์เทพสุทิน วันที่ 4 มิถุนายน 2565 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สมศักดิ์เทพสุทิน พร้อมด้วยอธิบดี DSI ไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ผู้อำนวยการกองคดีการเงิน การธนาคารและการฟอกเงิน ร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุล ได้ร่วมกันพบปะผู้เสียหาย ซึ่งเป็นตัวแทนชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัด ตัวแทนสหกรณ์สมาชิกเครือข่าย พร้อมยืนยันว่าจะติดตามทรัพย์ของชุมนุมสหกรณ์นับร้อยล้านบาท กลับมาให้สมาชิกสหกรณ์ จากหลักฐานทั้งหมดมีแนวโน้มว่าจะสามารถออกหมายเรียกผู้ที่มีส่วนในการทุจริตชุมนุมสหกรณ์น้ำมันปาล์มจังหวัดกระบี่ประมาณ 7-8 คน มาให้ปากคำพนักงานสอบสวน DSI ภายในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ และคณะกรรมการธุรกรรมปปง.จะประชุมกันในวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 เพื่อมีคำสั่งยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ที่มีส่วนในการทุจริตชุมนุมสหกรณ์น้ำมันปาล์ม
ตามรายงานการสอบสวนนะครับในสัปดาห์หน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษจะออกหมายเรียกอดีตผู้บริหารของสหกรณ์ 7-8 คนเพื่อมาให้ข้อมูลแก่พนักงานสอบสวน ในขณะเดียวกันคณะกรรมการธุรกรรมทางการเงินเตรียมที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าเพื่อยึดและอายัดทรัพย์สินของอดีตผู้บริหารที่ยักยอกออกไปจากสหกรณ์ครับ